มาเดือนใหม่ก็ต้องเซตใหม่ๆนะกับเซต Prismatic ไม่อยากเปิดหรอกแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วมา ลุยกันเลยแล้วกันนะเปิดกันตรงนี้นะครับเซตใหม่ในเดือนนี้นั่นเองกับการเปิดการ์ดโปเกมอน1เดือน1เซตนะครับซึ่ง ก็หวังว่ามันจะออกแล้วกันนะการ์ด4ใบที่เราตามหาคงไม่น่าจะมีหวังอะไรขนาดนั้นแต่อุ้ยง่ายจังวะ <laughs> ทำไม ซองมาละลายอ่ะ โอเคมา ชุบ ในเซตนี้ทุกคนก็น่าจะจำได้กันแหละนะว่าผมก็เคยได้การ์ดไปประมาณ3ใบแล้วนะสำหรับ SIR ตัวแก๊ง EV นะครับแต่คิดว่าในเดือนนี้เนี่ยมันคงน่าจะไม่มีหรอกมั้งใช่ไหมคนมันจะดวงดีอะไรตลอดรอดฝั่งขนาดนั้นแต่ถ้ามันออกมาก็ยินดีต้อนรับนะครับโอเคมันถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ผมลืมแล้วนี่มันอ๋อนี่โปเกมอนฟอยโอเคผมไม่ได้เจอมานานนะ reverse holo ธรรมดาแล้วก็ ไม่ได้ค้าง โอ้โอ้ นี่ <laughs> มีฟอยตัวของ Energy ต่อ <laughs> เปิดหัวได้ดีอย่างน้อยก็ได้โปเกมอนฟอยซึ่ง ไม่ใช่โปเกมอนอีกอะ อะไรไม่รู้